toyota revo นะครับ จะใส่หลอดไฟอ่าหลอดไฟ แอล อี ดี นะ ปัญหาติดกองใส่ไม่ได้นะครับเนี่ย มันติดกอง ผมจะมาสอนวิธีใส่นะครับ ว่าใส่ยังไงให้ใส่ได้นะ เวลาใครซื้อหลอด แอล อี ดี มานะ หรือว่าใครสนใจนะครับ อันนี้เป็น แอล อี ดี ตัวท็อปผมเลยนะ รุ่นวัดสตาร์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแสงให้ดูนะ ถ้าเราใส่ตรงๆอย่างเงี้ยมันจะใส่ไม่ได้ เห็นไหมครับ ถ้าเราใส่ตรงๆมันจะติดตูดกอง เพราะหลอดมันยาวกว่าหลอดเดิมนะ วิธีใส่นะครับอย่างนี้นะ ซุกมันลงไปข้างล่างก่อน แล้วให้ตูดอ่ะมันเข้ามาทางนี้ นี่ เห็นไหมครับ พอตูดมันเข้ามาทางเนี้ย แล้วเราก็แหย่หัวหลอดไฟเข้าไป เห็นไหมพอแหย่หัวหลอดไฟได้ปุ๊บเราก็ใส่เข้าไปแล้วบิดได้เลย เท่านี้เป็นอันเรียบร้อยครับ เห็นไหมติดแทงตูดลงข้างล่างแล้วก็ใส่ ใครสนใจหลอดไฟนะครับ สั่งผมได้นะ ติดไฟตัดหมอกนะครับ ตอนนี้ติดเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดูฝั่งนู้นก่อน ไฟตัดหมอก toyota revo นะครับ มันจะมีสองรุ่นนะ มันจะมีรุ่นที่เป็นหลอดไฟธรรมดากับรุ่นหลอด แอล อี ดี นะครับ อันนี้เป็นรุ่นหลอดไฟธรรมดานะครับ ผมแนะนำให้ลูกค้าใส่เป็นหลอดไฟธรรมดา เพราะว่าถ้าเราอยากได้ แอล อี ดี เราเปลี่ยนหลอดได้ ถ้ามันเป็น แอล อี ดี มานะ ไฟมันไม่ค่อยสว่าง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ว่าเปลี่ยนใส่หลอด แอล อี ดี แล้วสว่างแค่ไหน
สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์ผมใส่ไว้ตรงนี้นะอ่ะเปิดไฟหรี่แก๊กนึงก่อนนะไม่เปิดไฟหรี่มันจะเปิดตัดหมอกไม่ได้แล้วเราก็กดสวิตช์กดลงไปมันจะมีไฟเห็นไหมอ่ะเรามาดูครับว่าไฟ
นี่ครับ เห็นไหม เราเป็นเราเอาเป็นโคมที่มันเป็นใส่หลอดไส้หลอดธรรมดา แล้วเรามาเปลี่ยนใส่หลอด แอล อี ดี มันก็จะสว่างกว่า สว่างกว่าโคมที่เป็น แอล อี ดี นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่าแนะนำแบบไหนผมแนะนำให้ใส่เป็นโคมธรรมดานะครับ เราอยากจะเปลี่ยนใส่หลอด แอล อี ดี เราเปลี่ยนได้ เพราะว่าที่เป็น แอล อี ดี มามันไม่สว่างจริงครับ ผมเคยลองแล้ว อ่ะมาดูข้างนี้ นี่ครับ อันนี้ประกอบ อันนี้ประกบ อันนี้เข้าไปแล้วนะ ประกบตัวขาเข้าไปแล้วนะ หลอด แอล อี ดี นะครับ แบรนด์ ไอ แอม นะ เนี่ย อันนี้หลอดคันนี้เปลี่ยนหมดเลย นี่ ยกชุดเลยหก หกหลอด ข้างละสาม สามคู่หกหลอด ก็จะมีไฟตัดหมอกนะ ไฟหน้า ไฟสูง เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เอาแบบเต็มเหนียวเลย อันนี้เป็นไฟต่ำนะครับ เดี๋ยวแดงยกไฟสูงให้นั้นหน่อย อันนี้เป็นไฟต่ำ ไฟต่ำพี่เขาใส่วัตสตาร์นะครับ ไฟตัดหมอกกับไฟสูงใส่ ไอ แอม นะ อ่ะ ขอสูงหน่อย เห็นไหม ทีนี้มันก็จะขาวหมดเลย แล้วก็จะมีไฟหรี่ด้านข้างที่เป็นขาว ประมาณนี้ครับ สนใจสินค้าทักทักถามผมได้นะ ผมมีขาย ติดไฟสองเท้ารีโวนะครับ ตอนนี้ผมเดินสายมาแล้ว อันนี้ก็เดินมาแล้ว ตอนนี้คือมาดูคลิปตัวเองนะครับ คลิปเก่านะ ตำแหน่งไฟมันไม่ตรงนะครับ มันอยู่ตรงนี้แหละ ทีนี้ผมถอดออกมาแล้ว ตอนนี้ผมแกะ แกะมาอันออกมาแล้วได้สายมาอย่างเงี้ย สายมีสองชุด ชุดนี้ชุดหนึ่งแล้วก็ชุดนี้ชุดหนึ่งแบบว่าแบ่งแยกกันเห็นเห็นเลย สีแดงผมเช็คแล้ว สีแดงอ่ะมันเป็นไฟตรงแน่นอนเมื่อกี้ผมเช็คแล้ว ตอนนี้มันมีน้ำเงินกับขาวดำ ขาวดำเนี่ยมันจะเป็นสายกาวแน่ๆนะ ตอนนี้น้ำเงินเส้นเนี้ย คิดว่าน่าจะเป็นกาวของไฟสองเท้านะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คอีกทีหนึ่งแต่ผมคิดว่าใช่ อันเก่าเนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งพินที่สองที่ผมเคยทำไปนะครับ อันนี้เป็นรถรีโวหัวเดียวนะ เผื่อใครจะเจออาการแบบนี้นะครับ จะได้เข้าถูกนะ อันนี้น่าจะเป็นกาว อันนี้เป็นไฟแน่นอน เดี๋ยวผมจะเช็คอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกนะ ผมเช็คแล้วนะครับ แน่นอน ตอนนี้เราบิดกุญแจไว้นะครับ ถ้าไม่บิดกุญแจมันจะดับช้านะ นี่ สายสีน้ำเงินเนี่ย มันเป็นกาวแน่นอนเนี่ยครับ ผมเอาสายสีแดงเนี่ย ผมใส่สีแดงแทนก็ไปสายสีน้ำเงินเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมจะกดกดดับกุญแจนะไอ้กดปิดประตูนะครับกดสวิตช์ปิดประตูนะอ่ะกด นะกดสวิตช์ปิดประตูไฟที่ปลายไขควงผมดับนะครับอ่ะผมปล่อยนะครับ นี่นะเท่านี้แน่นอนเพราะฉะนั้น แดงนะครับเป็นบวกนะส่วนน้ำเงินข้างนอกจากข้างล่างพินที่สี่อ่ะโอเคเดี๋ยวผมที่ไม่ดู นี่นะไอ้สายสีแดงนี่ผมปาดไปแล้วนะต้องระวังละ โดนตัวถังเดี๋ยวมันจะช็อต นี่นะครับนับนะ อันนี้สำหรับ Revo นะลองดูนะถ้าจะให้ชัวร์ผมบอกแล้วต้องต้องเช็คก่อนนะครับอ่ะหนึ่งสองสามสี่พินที่สี่นะครับสายสีน้ำเงินนะ อันนี้เป็นกาวหลังคาอากาวประตูนะครับ อันนี้เป็นไฟ ไฟสองเท้านะครับติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะเดี๋ยวผมจะปิด timer กัน อ่ะเดี๋ยวเผื่อเราจะดับเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับไฟสองเท้านะ นี่นะเป็นสีขาวเห็นไหมผมปิดประตูนะครับ ดับ นะมันจะดับพร้อมไฟหลังคาเอาเปิดประตูนะครับ โอเคอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการแบบว่า ยังไงดีใช้คำว่าแบบลงแบบปกลงแบบปกตินะอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดกระจกรอไว้กัน ชึบ อ่ะผมปิดประตูนะครับ นะไฟสองเท้าดับพอผมดับพอผมดับกุญแจนะครับไฟสองเท้ามันจะติดขึ้นมาปิดแอร์ก่อน ปึ๊บอ่ะดับกุญแจนะครับ เห็นไหมอ่ะเราลงรถนะครับเปิดประตูลงรถ อึ๊บ อ่ะเดี๋ยวเราจะส่องจากกระจกเข้าไปนะครับ อ่ะดูนะเราส่องจากกระจกเข้าไปนะนี่ผมลงรถแล้วนะอ่ะ ผมล็อกรถนะครับ เห็นไหมไฟสองเท้าจะดับเลย ทีนี้ถ้าเรากดปลดล็อก ดูนะปลดล็อก ไฟสองเท้ามันจะติดขึ้นมานะครับเห็นไหม ประมาณนี้ประมาณนี้ ติด timer นะครับ Toyota Revo นะเมื่อสักครู่นี้ทดสอบเรียบร้อยแล้วคันนี้ติด timer แล้วก็ติดไฟตัดหมอกนะอ่ะ ตอนนี้ผมติดแล้ว ไม่ใช่ผมติดแล้วสิต้องใช้คำว่าผมลองแล้วสิลองลองแล้วมันใช้งานได้นี่นะ อ่ะชี้เป้ากันเห็นเห็นเลยเอางี้เลยสั้นๆไม่ต้องไม่ต้องอ้อมค้อม สายสีแดงคือไฟตรงนะครับเราเอาเราเอาสายสีแดงของ timer เอาลืมบอกเลย timer ผมยี่ห้อ เอช เค เอส นะครับ นี่นะ สายเนี่ยในปลั๊กเขาจะมีสามเส้นเนี่ย มีเขียวแดงน้ำเงินหรือฟ้านะครับแล้วก็ สายกาวเขาจะมีสองเส้น เส้นหนึ่งเป็นกาวนะครับสีดำส่วนเส้นนี้มันจะเป็นสายที่ส่วนมากเขาจะ เขาจะเอาไปพ่วงไว้กับเบรกมือแต่ผมไม่ค่อยได้พ่วงอ่ะผมจะต่อเข้าไปเลย ผมก็จะมาพ่วงกับกาวเลย อ่าทีนี้สายสีแดงนะครับสายสีแดงของนี้นะผมทำพินขึ้นมาเสียบบนปลั๊กนะครับผมจะไม่ตัดปลั๊กนะเผื่อเวลาเคมจะได้ไม่มีปัญหานะครับสายสีแดงนี่เห็นไหมแดงผมต่อขึ้นมาเป็นสีขาวเอามาต่อกับสายสีแดงนะครับเส้นนี้ เห็นไหมมันจะมีสายสีแดงอยู่เห็นไหมส่วนสายสีเขียวเนี่ย สีเขียวเส้นนี้ ผมก็จะมาต่อกับสายสีเขียวบนรถ นี่ นี่เลยสีสายสีเขียวนี่ เห็นไหมสีเขียวเส้นนี้ นี่นะครับ อ่าแดงต่อแดงนะเขียวต่อเขียว นะครับแล้วก็ที่เหลือลงกาวอ่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองกันครับเดี๋ยวขอผมต่อแป๊บหนึ่งอ่ะเน้นนิดนึง สายสีเขียวนี่สังเกตดู โคตรบาง นี่ บางมาก เวลาปาดระวังนะครับขอคัตเตอร์คมๆปาดบางๆนะนี่นะ คัตเตอร์คมๆแล้วปาดบางๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกินเนื้อสายไฟ ต่อแถวๆนี้ มันจะได้มีระยะให้เรารัดสายได้อย่ามาตัดอย่ามาปอกตรงนี้นะนี่ยอมผ่าพลาสติกอันนี้ออกมาหน่อยแล้วก็มาต่อแถวๆนี้ นะมันจะได้มีที่ให้เราเก็บสายไฟมันจะได้แข็งแรงนะครับไม่ดึงมากนะผมติดตั้ง timer เสร็จแล้วนะครับนี่นะ เปิดประตูเปิดประตูเดี๋ยวไฟตัดไฟสองเท้าจะติดอยู่นะ นี่ไฟสองเท้าติดนะเนี่ยครับกล่องผมเข้าไว้ในนี้เห็นไหมแล้วผมก็จะลงกาวไว้ตรงนู้นมันจะมีหัวขาวๆอยู่นะครับมีหัวน็อตไว้ลงกาวนะอันนี้ผมต่อเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมลอยไว้ก่อนผมจะมา test ให้ให้ดูกันก่อนนะครับอ่ะ ปิดประตูครับเอาสตาร์ทรถครับ นะติดไม่ติดสังเกตดูจากวัดรอบนะครับเอาหนึ่งสอง เห็นไหมครับ วัดรอบขึ้นนะรถยังติดอยู่นะครับ timer ทำงานสามสิบวินะครับเดี๋ยวเราจะลองให้ดูกันก่อนนะว่าถ้ามันถูกต้องมันจะต้องเป็นแบบนี้นะอ่ะผมดับเครื่องนะสังเกตจากวัดสังเกตจากวัดรอบนะไฟเครื่องมันจะยังไม่ดับนะครับ หนึ่งสองดับเครื่องครับ เห็นไหมครับ timer ทำงานนะครับอ้าว step มาตรฐานเลยผมเปิดประตูนะลงรถแล้วผมก็ปิดประตูแล้วผมก็ล็อกรถ ดูนะ ดูนี่นะผมล็อกรถนะ เห็นไหมล็อกเข้าแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่า timer วิ่งจนสุดแล้วเนี่ยจนเครื่องดับแล้วอะล็อกมันจะดีดไหมนะ อ่านี่นะครับล็อกไม่ดีดนะถ้าอย่างนี้ใช้ได้นะครับโอเคนะอันเนี้ยเปิดประตูไม่ได้เนี่ยเอาอ๋อถ้าเราอยู่ในรถอ่ะแล้วรถมันล็อกอยู่เราเปิดดึงจากมือในได้นะ แต่ถ้าเราดึงจากมือนอกไม่ได้ อ่ะผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะออกไปอยู่นอกรถอ่ะผมสตาร์ทรถนะ โอเคนะ อ่ะผมดับผมดับกุญแจนะครับหนึ่งสอง อ่ะผมลงรถนะ อึ๊บ อ่ะล็อกรถครับ รถล็อกแล้ว มือมันจะดึงไม่ได้นะเนี่ย ถ้าเราดึงจากข้างนอกมันจะดึงไม่ออกเห็นไหม รถยังล็อกรถยังสตาร์ทอยู่นะครับ เสียงมันเบาอ่ะผมอยู่ข้างนอกเสียงมันดังกว่า อยู่ข้างนอกเสียงข้างนอกมันดังกว่าเสียงรถ อ่ะเนี่ยตอนนี้รถดับแล้ว ผมจะดึงให้ดูอีกทีหนึ่ง เห็นไหม ติดเรียบร้อยมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับอย่างนี้เป็นอันใช้ได้ครับ อ่ะปลดล็อกครับ อ่าเปิดประตูมาไฟสองเท้าติดนี่เนี่ยไฟสองเท้าติด โอเคนะครับเดี๋ยวผมเก็บงานเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันนะครับว่าเก็บงานไว้ตรงไหนไฟไอตัว timer ไว้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เก็บให้มันเรียบอ่ะพี่มาดูครับ
ครับ
นี่นะ timer มันจะมี มันจะมีสอง time ตอนนี้ผมตั้งเป็นโวลต์อยู่ดูดูแบตเตอรี่อยู่ใช่ตอนนี้มัน
ดูแบต
สิบสามจุดเจ็ด
อ่า
ถ้าเรากดซ้ายหรือขวาพี่ถ้ามาหน้านี้อันนี้คือ time สองมันหนึ่งนาทีถ้าสมมติพี่กดขึ้น นี่สี่สิบวิ เห็นไหมครับ
หนึ่งนาทีคืออะไรครับเมื่อกี้
หนึ่งนาทีก็คือนับถอยหลังหนึ่งนาทีเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้คือหนึ่งนาที
อ่า ตั้งได้สองอันเหรอ
ใช่มีมีสอง time เราตั้ง time ยาว time สั้นก็ได้
อ่า
เนี่ยอันนี้ time สั้นก็เป็นสี่สิบวิ
อ่าโอเค
time ยาวพี่จะตั้งไว้ห้านาทีเก้านาทีก็ได้
แล้วเวลาเปลี่ยนตั้งต้องกดยังไง
เวลาตั้งกดอย่างนี้ กดกดตรงเฉียงเฉียงนะครับเขาบอกว่า push to enter เนี่ย
อ่า
กดเฉียงเฉียงนี้
กดค้างอ่า
เห็นไหมมันจะกระพริบ
โอเค
อันนี้ ที เอ็ม หนึ่งนะครับสี่สิบวิเห็นไหม
ครับ
กดขวา อันนี้ ที เอ็ม สองนะครับเอาผมตั้งไว้ให้พี่สักห้านาทีแหละ
สามก็พอ
เอาโอเคสามนาที
โอเค
อ่าฮะ ทีนี้พอตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเอาวันเนี้ย
อ่า
ผมก็จะดับผมทุกทีผมผมกดค้างไปแล้วมันไม่ยอมมันไม่ค่อยหายเห็นป่ะ
enter อ่า
พอกดค้างแล้วมันชอบแบบว่าเงี้ย เดี๋ยวลองอีกทีนึง เนี่ยไม่ได้ ผมใช้วิธีการดับเครื่องเลย นะตอนนี้มันขึ้น time สองอยู่
เออ
สองนาทีห้าสิบเนี่ย
เออสามนาที
เห็นไหม ผมอยากให้มันดับไวขึ้นผมก็กดขึ้น
อืม
ให้มันสตาร์ทที่สี่สิบ สามสิบเนี่ย
อืม
มันจะมีวิธีดับเครื่องด้วยเดี๋ยวผมจำไม่ได้ว่าทำไงเดี๋ยวผมลองก่อน เผื่ออยากให้มันดับเลย
กดตรงกลางไหม
ใช่ กดตรงกลางค้าง
โอเค
อ่ะมันเปลี่ยนสีได้ด้วยผมว่ามันน่าจะกดตรงกลาง
เมื่อกี้พี่ไม่ได้ไปกดแล้วพี่กดย้ำตรงกลางอ่ะมันไม่น่าจะวิ่ง
ใช่ผมผมว่าอย่างนี้ อ่าใช่ใช่เมื่อกี้น่าจะกดย้ำตรงกลางตอนเลือกนะผมก็ลืมคิด
ใช่
<laughs> ทุกที่ผมดับเลยอ่ะนี่พี่กดตรงกลางเปลี่ยนสี
enter อ่า
ทีนี้ ถ้าไม่อยากใช้ พี่มาที่หน้ามืด
อ่า
พี่ดับกุญแจมันจะดับเลย
โอเค ได้
โอเคประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะ พี่มาจากกรุงเทพเลยนะครับเนี่ย ลาดพร้าว เปลี่ยนไฟเปลี่ยนไปแล้วมี ไฟตัดหมอกนะครับที่ผมคุยให้ฟังนะนี่ไฟตัดหมอกนะไฟตัดหมอก I am ไฟต่ำ กดสตาร์นะครับไฟสูงหน่อย ไฟสูง I am นะครับเห็นไหมแล้วก็ไฟหรี่ ตัวสว่างสุด แล้วก็ใส่ไฟส่องแผนที่ด้วย นี่ครับถ้ากลางคืนจะเห็นชัดเลย ก็ประมาณนี้นะครับ
เพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจนะอยากให้ผมทำรถให้นะครับทักเข้ามาสอบถามได้นะครับล็อกเวลาล็อกคิวกันได้นะเดินทางมานิดนึงไม่ไกลนะครับรับประกันเนียมทุกเนียนทุกคันเออขอเปิดเปิดฝากระโปรงให้ที ผมจะให้ดูนะครับสายที่ผมเดินนะ
อ่ะคันนี้ใส่โช้คนะครับ ใส่โช้คฝากระโปรงก็งี้จับแล้วยกเลยแล้วค่อยๆนะนี่ครับ อันนี้เนี่ยยางเนี่ย เขาใส่โช้คฝากระโปรงมาแล้วมันจะมีเหล็ก จริงๆแล้วอ่ะเราควรจะเอาเหล็กยัดเข้าไปนะครับไม่ได้เอายางมากันนะเหล็กที่มันพับมาเราพับยัดเข้าไปได้เลยนะครับสายไฟตัดหมอกเดินมาแล้วอันนี้เก็บเก็บสายพวกไฟหรี่สายของปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้วเดินสายมานี่ครับ ชุดรีเลย์ อยู่ตรงนี้ ชุดรีเลย์ผมไว้ตรงนี้ นะจริงๆแล้วอ่ะเขาให้ชุดสายไฟมาชุดสายไฟที่เขาให้มาสไตล์ของเขาคือให้เอาอันนี้ไว้ในรถนะครับแต่ผมไม่แนะนำนะคือผมอยากได้จากแบตเตอรี่ตรงๆนะครับไม่อยากไปยุ่งสายไฟในรถผมก็เลยเอารีเลย์ไว้ตรงนี้ แบตเตอรี่ สายไฟแบตเตอรี่นะครับที่เข้ารีเลย์อยู่นี่นะนี่ พร้อมฟิวส์ ข้างในผมก็เดินสวิตช์เข้าไปนะครับเนี่ยเดินเก็บมานี่ถ้าไม่บอกนะครับไม่สังเกตก็ไม่เห็นเป็นไงเนียนไหม เรียบร้อยอ่ะฝากระโปรงนะครับดึง ลงมานะครับมันจะมีระยะเห็นไหมเนี่ยมันจะมีระยะ เห็นไหมแค่นี้แล้วปล่อย <laughs> ไม่ล็อกสูงหน่อย เรียบร้อย